สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัดพาลงทงหาปลาค่ะพี่น้องหาปลาจับปลาข่อนคือเก่าค่ะนี่มาฮอดอัน บวก เก่าเนาะมื้อวานเฮาจับนี่ล่ะค่ะมื้อนี้เฮาก็เลยมาเลาะเบิ่งยามค่ำๆมื้อนี้มากับไอ้อิด โอ้ <laughs> โอ้ผิดพี่น้อง มากับบ่าวก่อนค่ะสวัสดีครับมากับบ่าวต้นบ่าวก่อนบ่าวต้นเราอันอยู่
นู่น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 
มาค่ะพี่น้องโอ้เพิ่นหลายอยู่นี่เพิ่นเริ่มขึ้นมาละ เอาอันให้อันบ่าวก่อนแล้วจับถาก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง ให้ก่อนจับเลย เดี๋ยววันนี้อัน สิได้ลุยผู้เดียวค่ะแต่ว่านี่เฮามาพวนเพิ่นโดด ให้บ่าวก่อนแล้วจับ เมื่อกี้มันกระโดดไปตรงไหนนะก่อนนู้นน่ะ
นี่
พี่น้อง
สองตัว
โอ้สองตัวได้บวกเดียวเพราะข้อน้อยหลายค่ะพี่น้องเมื่อวานมาอยู่แต่ว่าโอ้นั่น
นี่เพีย
เมื่อวานมาอันมาเบิ่งหม่องนี้ที่เก่านั่น
ปลากระเดิด
ปลากระเดิดปลากระเดิดตัวใหญ่นะเมื่อวานพี่จับอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง ให้บ่ก่อนเราจับก่อน เมื่อวานอันผ้าอันไอ้อิดเรามาขันอยู่นี่ค่ะ มื้อนี้เราอันเรากลับแล้วเรากลับบุรีรัมย์แล้ว อันมื้อ เช้าเฮาก็ เฮ็ดอัน ปลาข่อนที่จับไปค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปฝากกัน พี่น้องอยู่บุรีรัมย์นะฝากงานอยู่บุรีรัมย์ มันกระโดดดีเด้
ปลากระเดิด
เอ้ย ปุ่นปวกหัวอยู่ เมื่อกี้มันกระโดดไปไหนนะก่อนพี่เห็นกระโดดตัวน้อยๆจับแล้วเหรอ
จับแล้ว
อ๋อปลาช่อนเป็นค่ะพี่น้องโอ้ปุ่นน่ะดิดเสี้ยวๆอยู่ มามื้อนี้เฮามาลุยนำกันค่ะ โอ้บัดดี้ข่อยก็มาคือกันนั่นไปใส่ไปด้วยทุกดิก
จัด
นี่ๆๆๆโอ้นั่น
ปลาคอ
ปลาคอ นั่นอีกแล้วอีกแล้ว ปั๊บมา เมื่อจับมาจากใต้เด้อค่ะมื้อจ้องมื้อนี้ ไอ้ก่อนร่อนคนใต้แต่ว่าเราหาปลาเก่งอยู่ปลาข่อนเดี๋ยวเราขันเดี๋ยว
นี่พี่ดัน
นั่นไง จับไปหมด นี่พี่น้องนั่นโอ้ปลาคอน้อย
ปลาคอ
เป็นไง ขันก่อนขันก่อน
น้ำเยอะ
มันมีเหมือน
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
นี่ กระเดือด
ปลากระเดิดเปล่าดิ้นแรงแบบ เหมือนปลาตัวใหญ่เลยนะ ปลาหมอตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ ความชำนาญตัวนี้ ปั๊บ มันได้เสยนั่นโอ้นั่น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  โอ้ ปลากระเดือตัวโอ้นาน ตัวบักไงหนึ่ง จับ ค่อยๆไปเลยตัวนี้ ใช้ความรุนแรง
หมานบ่
หมานหมานหมานพี่น้องนี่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 
สาวรัดบ้านนาหมานบ่
มาค่ะมาค่ะ
สวัสดีครับ
นั่นนั่นสวัสดีค่ะมาเด้อค่ะมาจับกัน นั่น
โอ้คนได้หลายแล้วตัวนี้ก่อน
ได้เยอะด้วยนะ
ฝีมือล้วนๆค่ะพี่น้องเพื่อนอ่ะ
ฝีมือล้วนๆ
เพื่อนอ่ะคุบ ขั้นอยู่เลยนี่นั่นนั่นนั่นพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว นั่นไงโอ้ นั่น
ปลากระเดือดหน่อยไปเลย
คึบ คึบ คึบนั่นได้
เนี่ย
ปลาหมาเห็นไหมล่ะ
ปลายังกว่า
ปลาหมอ
ปลาหมอ
แต่ได้ยินว่าปลาหมา
เออ
ใช่ไหมพี่ก่อน
อืม
เอาฝีมือล้วนๆ
ปลาหมาหรือว่าสั้นวะ
เอา โอ้ยพี่น้องมันต้อง นั่นเห็นว่าฝีมือคือกัน
เพราะมันอยู่ใต้ตมหลายตัวอยู่
มันมุดขี้เติมนี่วะ
คือภาษาออกก่อน
เพราะว่าน้ำมันสีแห้งเดี๋ยวนี้นี่เห็นป่ะนี่
โอ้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  มุดรองเท้า
หมดลงสองลงครับโอ้นั่นนั่นนั่นเขาเขียนเสือคอยพี่น้องเอาเสือล่ะ นั่นนั่น
ไอ้โยกขึ้นมาตั้งแขนเสียเพียมาใส่ผี เอามาเอาแขนเสียมาใส่ผีเลยเออนั่นแหละ
เสือล่ะ ใจออก ลอยออกวางขาดอีก
มันออกแล้วไอ้ก่อน
โอเค
มันออกหูขาด
ดูกัน
<laughs> มันออกหูขาดแขนเสีย
โอ้ ยนี่สองตัวเลยอัน โอ้นั่นโอ้ คุบเรียนพ่อเสือนั่นพ่อหมอนั่นเห็นว่า
ปลาเค็งหลายอีหลี
หลาย
อยู่ใต้ตมตมมันหนาเนาะ
มันเริ่มมันหมดขี้ต้มแล้ว
ตมหนาอยู่เด้คือว่า
มันเริ่มหมดขี้ต้ม แต่กระเดือกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
พี่น่ะ
นั่น
ปลาหมอปลาหมอปลาเข็ง
โอ้นั่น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  เริ่มสิหมดขี้ต้มแล้ว
อุ้ยตรงนี้เป็นกำๆอยู่ พี่น่ะ
สิออกไปอยู่ข้างๆแล้วโอ้ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ขาออกจักหน่อยนี่จับดีปานหยังนี่ ตมมันหลาย
นี่ก็แห้งแล้วนี่ค่ะมาอีก คือแบบว่ามันมีน้ำมันมีแต่ตมแล้วมันก็สิแห้งไปเลย พวกที่อยู่ใต้นี่ก็สิ ตายล่ะครับพี่น้องบ่ขึ้นมาตายเด้นี่ขึ้นมาทำไม
โอ้ย ถ้าต้มหลายๆบ่ตายง่ายดอก ทีนี้มื้อนั้นข้อยไปจับกับไปก่อนจับบ่เบิดจักเที่ยหมดตม
จักแล้วเห็นแตะมาเห็นแต่งมลงไปเห็นแต่ตายอยู่ในขี้ตม
อันนั้นเขาเหยียบดอก
เลยโอ้ย ปักมือ
ปลาเค็งปลาลดเอ้ยปลาอันกระเดือ
ได้ปลาลดสวยไหม ไม่เคยเห็นปลาลดมันโดนเหรอเด้
กำลงไป ปลา อยู่ใต้ตม
ไม่เคยเห็นอันปลาลดโดนแล้ว มันนี่พ่อปลาลดสองตัวนี่นั่นนี่ เพราะปกตินี่ได้อยู่ เอามือกอบเอา เพราะปกติก็สิบ่เคยเห็นหรอกว่าอยู่แต่ก่อนนั่น <laughs> แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยนี่ไปหา จับปลาข่อน ปากแหลมปลาลดไปแลดอยู่ น้ำแห้งไหม ซุมื้อนี้
มันมีหายาก
แห้งปานไหนก็บ่พอดอกพี่น้อง
บางทีมันก็นอนอีหลีดอาลาด
เออ ไปหาจับเอาจับเอา
อุ้ยพี่นะตัวปกใหญ่ โอ้ ลงมาขึ้นก่อน
ซุมื้อนี้ยากอยู่ เห็นปลาลดนี่ เมื่อกี้พ่อปลาลดไม่ตื่นเต้นขนาด ว่าปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่อยู่
ไม่หลายเติบ
อ๋อนั่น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 
เอาขึ้นว่างตรงไหนจังสิ
ที่รักหนี เริ่มสิมาปอกคางแล้ว นั่นรู้สึกว่าสิปลาโหลดที่ปลาหยังนี่ ลื่นๆไปนึง โอ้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 ปลาดุก
ระวังเด้อถ้าจะเป็นปลาดุก
ปลาดุกเนาะ นั่นจับปลาดุกเป็นคือกันตัวนี้ เห็นว่าบ่เคยจับปลาก็จับปลาดุกเป็นอยู่ ปลาหมอบ่ ปลากระดีอ๋อแต่ว่าหางตัวใหญ่อ๋อนั่น ตัวเดียว ปึ๊บ ตัวแรกแหกมาเลยพี่น้องสวัสดีค่ะได้ปลาพร้อมแล้วพี่น้อง มา ผ้าจับปลาข่อนคือเก่าค่ะพี่น้องลุยขี้ตมคือเก่า ซอยเป็นกำลังใจให้นะคะมื้อนี้มาผู้เดียวเด้อค่ะบัดดีบ่มีไอ้อินแล้วก็กลับบ้านแล้วไปค่ะไปลุ้นน้ำกันค่ะ นั่นนั่นนั่นตัวนี้ขึ้นมาแอบ
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยนี่นี่นี่
เลย นั่นนั่น
อ้อยก็เจ้ามาอันนี้แล้วตัวนี้ พี่ อู้สองตัว
โอ้ย นั่น โอ้ยสองกษัตริย์เลยค่ะ
ปลากระเดิดหน่อย เอาไปทอดครับพี่น้องตากแดดแห้งๆเอาจะทอดกินกับตำบักหุ่ง ปลาอันลุงหนักละหมักนะครับปลานี่ อุ้ยพี่ เห็นแต่หัวนี่
แอบติล่ะ
เป็นแอบอยู่นี่
ปลาช่อน
แล้วก็เบิ่งดีๆนะเด้อพี่น้องครับเที่ยหัวโผล่ไปจัก
เอื้อนข่อยได้เด้อจ้ะ
<laughs> จักหัวปลาจักหัวหยังฮะตั้งเทีย
ข่อยก็เตือนคือกันล่ะเขามองแค่แม่ต้องเบิ่งดีๆ ติดตาลอกแรกลอกแรกอยู่
นี่
ว้าว
นอนเอ็ดเลดเลยอุ้ย นี่ปลา
โอ้ หนีก่อน
ไม่ใช่ละ นี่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  อยู่ในนี้อยู่ในนี้ นี่นี่นี่ นี่ปลาคอน้อย ตายไปไหนโอ้ปลาท่านตาย เห็นนิ่งนิ่ง นั่นนั่น <laughs> เคลียร์ขึ้นมาทั้งเทิงสิ
อุ้ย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  เพิ่นน่ะ อืม
มันบวกหน่อยๆเนาะแต่มันมีป่า
เฮ้ย
ฮะ
นั่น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 โอ้โอ้ปลาหยังล่ะ โอ้โอ้โอ้ปลาดุกปลาดุกเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าตัวนี้ปลาดุกเอา
ปลาเค็งบักหลายตัว
นั่น
ไป
ปลาดุกค่ะ
เอามันสิดิ้น นี่นั่นนั่นนั่น
กระดิกกระดิกอยู่
นี่กระดิกกระดิกอยู่นี่
ได้ปะนี่เพิ่งตายเด้
เพิ่งตายเอาได้อยู่แต่เพิ่งตาย
เพิ่งตาย
ว่าบ่ทันเน่าดอก
ใช่ไปน้ำ
ถึงตายปะนะ
แข็งหรอบ่
นอนเหยียดแข็งหนึ่งอยู่
แต่บ่ทันเน่านะ
แต่บ่ทันเน่า แต่เพิ่งตายมันต้องตัวอ่อนๆ
โอ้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  โอ้ปลาหมอตัวบักง่ายหนึ่ง
ใส่
นั่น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 ดูดิ
ปาดคือตัวใหญ่แท้
นั่น
ปาดเอา
อืมโอ้
ปาดตัวใหญ่แฮง แต่ว่าถึงตอดปึ๊บแล้วก็เลียนหาไหม เขาว่าต้องใส่อันของอิหยังก็
หาขี้ข้วยแห้งเพิ่นว่า
ว่าของอันผงวิเศษนี่แหละ ไปขอแน่ว่าซั่นว่า
จักว่า
ไปขอแน่เฮ็ดจังได๋วะเด้ หันปึ๊บไป อุ้ยอุ้ย
<laughs>
เอาของวิเศษว่าซั่นแล้วก็ไปแง่แผลมาให้มันเศร้าแหมโอ
โอ้
้
ยสั่งว่า
อีหลีผู้เฒ่าตะกี้ผู้คนสมัยเก่านี่
โอ้นั่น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 โอ้
ปลาอุ้ยเป็นกองสองตัว
นั่นนั่นนั่นอุ้ยตายแล้ว
ปลาคอปลาคอ มันอีกตัวหนึ่งแหละ มันจังสิเศร้าปวดพันว่าแง่แล้วแง่อีกก็บ่เศร้าจนมาน้ำตาย้อยน้ำตายางผู้เป็นผู้ดึงก็ได้
อืม
อะไรนะ
รู้จักบ่ขนวิเศษ
ไม่
ขนมีราคา
กดอะไร
ขนเพชรขนพลอย
คนเพชร
อืม
สั่งว่าติ
เอาอีหลี
มีบ่เนาะในนี่คือทรง
เว้ยแต่เจ้า
โอ้
ใช่ไหมใช่ไหม ว้าย
โอ้ยดู
ข่อยว่าแม่นนั่นอีแม่นี่แหละแล้วถูกตอด มันที่นี่อัน มันนุ่งเข็มมาวะดึงให้ไหม
โอ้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 นั่นนั่น
นี่
ใช่จริงๆ
นั่น
เอาตัวหนึ่งไปไหนล่ะ
ปลาช่อนบ่ได้อยู่นี่เด้อพี่น้องพี่มันอยู่คนละหม่องเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ซ้ำนี่
พ่อได้ตื่นเต้นอยู่หรอพี่น้อง
ซ้ำนี่การนี่อยู่เด้
บอกปวดเด้อค่ะพี่น้องขอบอกน้อยๆนี่มีดีมีเดชเถอะเด้
นี่ก็ปวด ไม่แม่แกไป จับปลาไปสาปลาน่ะแม่ไปสาปลามันแล้วก็ไปลงขันแต่เราบ่ทันเฒ่าเนาะ
อืม โอ้นั่นนั่นนั่นพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว
ทีนี้เราก็ไป เหยียบเอาเงียงมันน่ะนะ
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว
พ่อตา เอาขึ้นมาเบิ่งไหม
ไปเด้อเด้อ
ป่งดิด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 ออกเลย
อืม
ปลาดุก มีอีกไหม
รุ่นปลาดุกเด้อรุ่นปลาดุกเด้ออยู่จังสี่
นี่อย่างแวบแวบ อะไร
นั่น ปลาดุกมักส่วนตัว นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้เบิ่งแน่
นี่ ปลาคอเห็นปะ นี่ ปลาคอหน่อย
ตัวงามๆ
เป็นนี่เขามาสนน้ำ เป็นหัวปลาป่ะนี่ โอ้ย <laughs> โอ้
คืออีหลีเด้
โอ้คือจังหัวปลาแต่ว่าบ่แม่น
โอ้ยว่ามันปลาคอใหญ่
เรดาร์ผาดแล้วเรดาร์สาวหลัดบ้านนานี่
เอ้ยตัวก็เป็น <laughs> ตัวก็เป็นตัวนี้
นี่นอนอยู่นอนอยู่นี่ นี่แหละ เอาหมุดตม
ไปละ
แถวนี้แหละ
มาค่ะมาเบิ่งอันปลาห้ามือนี้ค่ะ ผลงานของเราสามคนเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่เลยพุ่นน่ะได้เครื่องถังหนึ่งค่ะพี่น้อง มีแต่ปลา ปลาหมอปลาช่อน ปลาคอ ตัวงามๆค่ะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ เอาไว้สำนี้เนาะค่ะมืดแล้วค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจไปร่วม ลุ้นจับปลาข่อนไหลคุ้มน้ำกันเนาะค่ะ นี่มือนี้มาสามคน บัดดีบ่ไม่เย <laughs> โอ้ยเมื่อย <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลากันไปกับทุ่งนาสวยๆยามมื้อแลงครับพี่น้อง
วิวงามๆยามมื้อแลง
เป็นตานี่เด้คน